เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไม่ได้ซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านทรงไทยครับร่มรื่นมากนะอยู่ ด้านหน้าติดถนนวิวท้องทุ่งนา ด้านหลังติดคลองขนาดใหญ่ครับคลองน้ำขนาดใหญ่มาก โฉนดพร้อมโอนครับพื้นที่หนึ่งไร่กับอีกยี่สิบตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะครับเฉพาะตัวบ้านสองร้อยเก้าสิบตารางเมตรกันเลย มีชานระเบียงไว้นั่งเล่นกว้างขวางมาก มีสองห้องนอนสองห้องน้ำพื้นบ้านทำจากไม้แดง ไม้ประดู่ พร้อมอยู่อาศัยครับ สวยงาม ร่มรื่นบรรยากาศดีด้วย ด้านหลังติดน้ำ แล้วก็มีระเบียงไว้ชมวิวผืนน้ำด้วยครับ ด้านหน้าก็มีระเบียงตามนี้เลยนะครับ ดูกันรอบๆก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้ได้ซื้อประจำในไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย แปลงนี้อยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ตำบลวัดปูน อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยาครับ ราคาเปิดมาที่ ห้าล้านแปดแสน บาทเท่านั้นนะครับ บ้านทรงไทยสภาพดีอย่างนี้ครับ ราคาสุดคุ้ม ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ พร้อมวิวทุ่งนา พื้นที่ครับ เหลือกว้างมากเลยครับ หนึ่งไร่ยี่สิบตารางวา วิวทุ่งนาสวยๆ บรรยากาศดี ร่มรื่น น่าอยู่ มีเพื่อนบ้านครับ มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้ด้วย ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด อยู่ในเขตเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ ด้านหน้าหันทิศเหนือ ทำเลดี ชัยภูมิดี ด้านหลังติดคลองขนาดใหญ่อย่างนี้เลยครับ สวยงาม ทำบ้านพักบ้านอยู่บ้านสวนรีสอร์ทได้สบายๆเลยครับ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะครับ ไม่ไกลกรุงเทพด้วย สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย หลังนี้เปิดราคามาที่ ห้าล้านแปดแสน บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ